ชายคนหนึ่งยืนบนหน้าผาสูง สี่สิบห้า เมตร ขว้างลูกเทนนิสออกไปในแนวราบด้วยความเร็ว สิบสอง เมตรต่อวินาที กระทบกับกำแพงแล้วกระดอนกลับ จงหาว่า ลูกเทนนิสจะตกกระทบพื้นที่จุดห่างจากตีนผาเท่าใด ถ้าให้หน้าผาห่างจากกำแพง ยี่สิบ เมตร โอเคนะครับ อ่ะ ข้อนี้ก็เป็นโจทย์โปรเจกไตล์ที่นานๆจะออกข้อสอบ เอ็น ที แต่ก็ออกเหมือนกันนะ อ่า ขั้นแรกก็ลองวาดรูปดูก่อนนะครับ วาดหน้าผา แล้วก็ให้วาดผู้ชายโยนก็ได้ แล้วก็มี แล้วก็มีกำแพงครับ อ่าขว้างออกไปในแนวราบนะครับ พี่วาดผิดนิดนึง ซึ่งกำแพงเนี่ยห่างจากหน้าผา ยี่สิบ เมตร แล้วก็หน้าผาตัวเนี้ยสูง สี่สิบห้า เมตร โอเคนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ โมเดลก็คือคิดอะไรครับ คิดแกน y แล้วก็คิดแกน x สองอันเนี้ยก็เชื่อมกันด้วย t ใช่ป่ะ ก็มาเริ่มกันเลย ข้อเนี้ยเขาบอกว่าขว้างวัตถุในแนวราบ แสดงว่าเขาขว้างด้วยความเร็วต้นเท่าไหร่ครับ โจทย์กำหนดเป็น สิบสอง ถ้าความเร็วต้นในแกน x เนี่ยคือ สิบสอง จะเห็นได้ว่าความเร็วต้นในแกน y เราก็รู้ทันทีเลยใช่ป่ะว่าเป็นศูนย์ เพราะขว้างวัตถุในในแนวราบเท่านั้นใช่ป่ะครับ ไม่มีความเร็วต้นในแกน y เลย ดังนั้นโดยมากเนี่ยเราหาแกน y ก่อนแหละ จะได้ sy เป็น สี่สิบห้า เมตร ค่าค่า a ก็เป็น g เท่ากับ สิบ แล้วก็ uy เป็น ศูนย์ เราก็มาหา มาหา t ได้แล้ว ก็ s เท่ากับ ut บวก หนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง แทนค่าครับ u เป็น ศูนย์ ศูนย์คูณ t ก็ได้ ศูนย์ เท่ากับ งั้นพี่จะข้ามตรงนี้ไปเลยนะครับ เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง a คือ สิบ t ยกกำลังสอง สอง ห้าสิบ ห้าย้ายมาหารครับ จะได้ เก้า เก้า เท่ากับ t กำลังสอง แสดงว่า t เป็น สาม อ่า ดังนั้นเนี่ย เรารู้แล้วว่ามันใช้เวลา อีกสามวินาทีเนี่ยถึงถึงจะตกถึงพื้นใช่ป่ะน้อง ดังนั้นเรามาหา เอส เอ็กซ์ ครับ เอส เอ็กซ์ เท่ากับ ยู เอ็กซ์ คูณ T ใช่ป่ะ มีสูตรเดียวเพราะความเร่งเป็นศูนย์ไม่มีแรงต้านจากอากาศ แต่ ยู เอ็กซ์ คืออะไรครับ ยู เอ็กซ์ คือ สิบสอง T คือ สาม แสดงว่า ยู เอ็กซ์ คูณ T เอส เอ็กซ์ คือ สามสิบหก แต่อะไรครับ แต่จะเห็นได้ว่า มันก็ต้องชนหน้าผาก่อนจริงป่ะครับ เพราะหน้าผาห่างแค่ยี่สิบ แต่ เอส เอ็กซ์ คือ สามสิบหก อ่ะ แสดงว่ามันต้องมีการกระเด้งใช่ป่ะครับ จากข้อเนี่ยโจทย์กำหนดว่าการชนไม่มีการสูญเสียพลังงาน แสดงว่า ถ้ามันชนเนี่ยครับ มันก็เด้งกลับ ด้วยหลักด้วยหลักการด้วยหลักการเดิม ก็คือความก็คือ ความเร็วไม่เปลี่ยนแปลงในอัตราที่ ที่ไม่ที่ที่ไม่เท่าเดิมอะน้อง ก็หมายความว่า ถ้า พี่ปาวัตถุแทนที่มันจะตกสามสิบหกตรงๆใช่ป่ะ ตรงนี้กินไปยี่สิบแหละ ระยะเนี่ยไปตอนแรกเนี่ยยี่สิบ ก็มาอีกสิบหก ตรงนี้ยี่สิบครับ ตรงนี้ก็ต้องมาอีกสิบหก ไม่สูญเสียพลังงาน ถูกป่ะ ถ้าพูดถึง เอส เอ็กซ์ นะครับ ดังนั้นเนี่ยคำตอบของข้อนี้จึงเป็น ห่างจาก คือคือเขาถามว่า ห่างจากตีนผาเท่าไหร่ ตีนผาก็คือระยะนี้ใช่ป่ะ เอ้ย ตีนผาก็คือตรงนี้ใช่ป่ะ ห่างจากตีนผาคือระยะนี้ใช่ป่ะ งั้นต้องตอบเท่าไหร่ครับ ตอบห่างจากตีนผา เท่ากับยี่สิบลบสิบหกใช่ป่ะครับ ก็เป็นสี่เมตร นั่นเอง อ่ากล่าวโดยสรุปนะครับ ข้อนี้ก็เป็นข้อโปรเจกไตล์ในลักษณะที่จุดเริ่มต้นกับจุดจบไม่ได้อยู่ในในระดับเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยทางเลือกของเราก็คือ ต้องใช้ การคิดแบบปกติก็คือหาแกน y เชื่อมด้วย t มาสู่แกน x แต่ข้อนี้จะมีลูกเล่นนิดนึงครับ ก็คือเมื่อหา t ได้แล้วเนี่ยหา เอส เอ็กซ์ จะพบว่า เอส เอ็กซ์ กับระยะของกำแพงเนี่ยระยะของกำแพงน้อยกว่าดังนั้นจะมีการเด้ง ใช่ป่ะ พอมีการเด้งปุ๊บโจทย์จึงต้องกำหนดว่าไม่มีการสูญเสียพลังงาน เพราะโดยปกติเนี่ยถ้ามีการสูญเสียพลังงานเนี่ย น้องคิดว่ามันจะ มันมันจะเด้งกลับแล้วเด้งกลับไปถึงสิบหกไหมครับ มันจะสูญเสียพลังงานตรงจุดเนี่ย มันก็ต้องเป็นไง มันก็ต้องกลับมาน้อยกว่าสิบหกใช่ป่ะ เพราะมันสูญเสียพลังงานในรูปของเสียงอย่างเงี้ยแล้วอะ พอมันเด้งกลับอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมัน มันต้องเคลื่อนที่น้อยลงกว่าเดิม เพราะมันสูญเสียพลังงานจลน์ไปบางส่วน แต่ตรงเนี้ยไม่สูญเสียนะครับก็คือ ไปยี่สิบ แล้วก็จากกำแพงมาที่ มาที่พื้นตัวเนี้ยก็การกระจัดในแกน x เนี่ยก็เป็นสิบหกรวมกันเนี่ยก็เป็นสามสิบหกพอดีใช่ป่ะครับยี่สิบบวกสิบหกได้สามสิบหก แล้วก็โจทย์ต้องการว่า ห่างจากตีนผาเท่าไหร่ก็เอายี่สิบมาลบกับสิบหกก็ได้คำตอบคือสี่เมตรนั่นเอง โอเค